สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ โอ้ โน่น ฝน นะครับ เอฟ ซี ฝนตก ฟ้าร้องนะครับ เอฟ ซี เนาะ รอฟังเสียงฟ้าร้องนะครับ เอฟ ซี ฝนตกทางภูหลวง โอ้ ฝนตกจริงๆนะครับ เอฟ ซี กำลังจะตกมาทางบ้านผมนะครับ เอฟ ซี เนาะตกที่ภูหลวงก่อนนะครับนู่น มัวไปหมดเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้ยวันนี้ เมื่อเช้านี้เมื่อคืนอ้าวพูดถึงเมื่อคืนนี้ก่อนเนาะ ไปกรีดยางนะครับ เอฟ ซี เนาะก็ ตื่นเช้ามา ก็ไปหยอดน้ำกรดอยู่ที่บ้านกกอกเนาะหยอดน้ำกรดยางพารานะครับ เอฟ ซี เนาะ อยู่ที่บ้านกกอก เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี เนาะก็มา ถึงบ้านก็ กินข้าวกินน้ำเสร็จ ก็ขึ้นเขา หาอยู่หากินนะครับ เอฟ ซี เนาะ เขาลูกนี้นะครับ เอฟ ซี ภูตากมอง นี่ครับไปกับ น้องหมาไอ้เจ้ารอด เจ้าขาวกับเจ้าตูบนะครับ เอฟ ซี เนาะ สามตัว ไปกับน้องหมาผมไปคนเดียวนะครับ เอฟ ซี ไปกับน้องหมา หาอยู่หากินนี่ ไม่หมานครับวันนี้ โอ้ยมะนาว มะนาวนะครับ เอฟ ซี เนาะ หนึ่งต้น สองต้นเนาะเป็นลูกเยอะนะครับ เอฟ ซี กำลังลูกใหญ่ ต้นผักหวาน อันนี้ผักหวานดง นี่ผักหวานโคกนะครับอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้จะเป็นผักหวานโคกนะครับ เอฟ ซี มันอยู่ในร่มเนาะ ลงดูต้นใหญ่แล้วนะครับ เอฟ ซี สองสามต้น โอ้ ก็ <coughs> ขึ้นเขาหาอยู่หากินนะครับ เอฟ ซี เนาะก็ลงมา ต้องรีบลงมานะครับ เอฟ ซี ฟ้าร้องเนาะ โอ้ย ฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับ เอฟ ซี โน่นฝนนะ ภูหลวงนะครับ เอฟ ซี เนาะตกมาก่อนเนาะ โอ้ตกแรงด้วย ตกไปทางภูเขาล้วนนะครับ เอฟ ซี มาทางภูหลวงนี่ก็ไม่แรงเท่าไหร่ส่วนด้านนี้เนาะ ส่วนด้านโน้นนี่แรงอยู่นะครับ เอฟ ซี อ้าว ยาตรงนี้เนี่ยเอาไว้ เอาไว้ ให้วัวเนาะโอ้ถ้ามีวัวนี่มาเอามาเลี้ยงไว้ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะ สบายเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ โน่นตรงที่ ยายเนาะปลูก มะละกอโอ้โหรก ด้านหน้านี่ครับเป็นแปลงเล็กๆนี่ กล้าไปดูกัน วันนั้นช่างพงเนาะ ลงมาหว่านปุ๋ยนะครับ เอฟ ซี ฟ้าร้องนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ ไม่ได้เปิดโทรศัพท์เนาะปิดไว้อยู่นะครับ เอฟ ซี ปิดโปรโมทเครื่องบินด้วยนะครับ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่า แถวนี้นี่อันตรายนะครับ ซี เนาะ ถ้าเปิดโทรศัพท์นี่เห็นฟ้าร้อง ทั้งฟ้าแลบ ก็ ข่าว กล้าที่พวกผมหวานนะครับซีเนาะ เห็นไหมครับโอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วสวยแล้วนะครับซีเนาะ ยาวแล้วนะครับซี รออีก ไม่นานเนาะ ถ้าฝนตกมาวันไหนแรงๆนี่ โอ้ยกว่าจะถึงเดือนเลยครับพี่ซี ยังไม่ถึงเดือนด้วยเนาะข้าวนี่ โอ้จะพอหรือเปล่า กล้า ลองทางบ้านฝั่งแดงแล้วทีนี้ฝน โอ้สุดยอดเลย บรรยากาศก็ดีนะครับพี่ซีเนาะฝนตก โอ้ยช่วง เที่ยงนะครับพี่ซี ร้อน ผมขึ้นเขาโอ้โหเหงื่อเหงื่อไหลเลยนะครับพี่ซี เหงื่อไหล โอ้ย หญ้าอะไรนี่ หญ้างวงช้างนะครับพี่ซีเนาะ หญ้างวงช้างนะครับพี่ซีนี่นะ โอ้เยอะจริงๆครับปีนี้ หญ้างวงช้างนี่ นู่นก็ใช่นะครับพี่ซีเนาะ มาครับก็ ลงมาแล้วครับพี่ซี ลงมาจากเขาแล้วลงมา ก็ ลงมาถึงบ้านก็ พักนิดนึงก็กินข้าวเนาะ ทานข้าว เที่ยงนะครับพี่ซี โอ้บ่ายสามกว่าๆทานข้าวเที่ยงเนาะ เพราะว่า ขึ้นเขาหาอยู่หากิน ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ไม่ค่อยเวลาค่อยมีเวลาทานข้าวเนาะ เพราะว่า เดินตลอดนะครับพี่ซีเดินบ้างหยุดพักเนาะ เดินส่วนมากพักส่วนน้อยนะครับพี่ซี เพราะว่า อะไร เหนื่อยเดินไป พักไปนะครับพี่ซีเนาะ ขึ้นเขาโอ้โห ไม่ได้ขึ้นเขาภูตากมอง หญ้างวงช้างทั้งนั้นเลยนะครับพี่ซีนี่ เต็มเลยนะครับ ภูตากมอง ฝนก็ตกลินๆหนึ่งครับพี่ซีเนาะ โอ้ตกมาตอนเย็นนี้ตก ช่วง ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่ตกมาแรงๆเลยนะครับพี่ซีเนาะจะได้ไปส่องกบ มันไม่ตกนี่ครับพี่ซีมันตกไม่แรงเนาะ จะได้ไปส่องกบตอนเย็นเนาะถ้าส่องก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปด้วยครับพี่ซี โน่น ภูเขาโล้นภูเหล็กไฟ ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับพี่ซี โอ้ตกมาแรงๆเลย ต้นยางผมจะได้ ต้นยางที่ผมขึ้นไปปลูกเมื่อวานนี้เนาะก็จะได้มี น้ำเนาะเพราะว่า ผมขึ้นไปปลูกเมื่อวานนี้แดดร้อนนะครับพี่ซีเนาะ ก็เลย กลัวมันตายเนาะ ตรงที่แห้งก็แห้งเกินนะครับ ซี ไม่มีแม้กระทั่ง ชุ่มเปียกเนาะ ตรงที่เปียกก็เปียกเกินนะครับ ซี อยู่ที่สวนยางผม บ้านก็กระป๊อกแป๊กๆนะครับ ซี ออกมาอยู่แบบนี้นะครับ ซี สบายใจเนาะ บรรยากาศก็ดี เงียบก็เงียบนะครับ ซี ฟ้ายังร้องยังแลบแลบอยู่นะครับ ซี เนาะ ก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะครับ ซี ไม่อยากพูดให้ถึง โอ้ แสดงว่า เขียดลง เขียดน้อยเขียดเล็กอะไรลงมาไข่นะครับ ซี ขาวๆไข่เขียดนะครับ ซี เนาะน้ำแห้ง ตายหมดเลยนะครับ ซี โอ้ อ้าวก็ฝนมันไม่ตกตั้งนานเนาะตกก็ แบบนี้แหละครับพี่ซี ฟ้าร้องส่วนมากเนาะ แต่ก็ อ่ะ ยังดีครับพี่ซีดีกว่าไม่ตก ขึ้นเขานี่ก็ เหนื่อยอยู่นะครับพี่ซีเนาะแต่ก็ ทำยังไงได้ครับพี่ซี ชอบขึ้นเขานะครับพี่ซีเนาะ โอ้ย ช่างพงไปไถนา ไปรับจ้างไถนา ไถเสร็จหรือยังเนาะป่านนี้นะครับพี่ซี อยู่ที่ใกล้ๆนู่นแหละภูเขาโล้นหรอครับพี่ซี ไถนารับจ้างไถนานะครับพี่ซีเนาะ นี่ตกมาแล้ว อ้าวตกแรงๆเลย ต้นมะม่วงนะครับพี่ซีนี้ นี่ครับ ก็ สุดยอดเลยครับพี่ซี คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ